ฮัลโหล สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ตรงแม่น้ำเบียร์สในเมืองมุตเตนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มองดูแล้วสดชื่นสวยงามมากเลยค่ะ น้ำใสมากจนเห็นพื้นดินเลย ถ้าใครเครียดมาแล้วมาเจอบรรยากาศแบบนี้จะรู้สึกผ่อนคลายเลยนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่นี้เป็นสะพานไม้เก่าอายุหลายร้อยปีเลยนะคะ เพื่อข้ามแม่น้ำเบียร์สค่ะ มายืนอยู่ตรงนี้แล้วมีความรู้สึกว่ามีมนต์ขลังมากเลยนะคะ กับสะพานนี้ค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์รัฐบาลเขาจะอนุรักษ์สิ่งปลูกสร้างเก่าๆเอาไว้ เพื่อให้อนุชนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ชมกันค่ะ ตอนนี้เราปั่นจักรยานขึ้นมาบนภูเขาอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะ เจอสวนหย่อมที่รัฐบาลสวิสเขาจัดไว้สวยงามมาก จึงต้องหยุดถ่ายวิดีโอนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ต้นไม้ดอกไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ บางอย่างก็เคยเห็นที่บ้านเราด้วยค่ะ หน่อยปั่นจักรยานมาเรื่อยๆ พอเห็นดอกไม้สวยๆ ก็หยุดถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ คนสวิสชอบปลูกต้นไม้และประดับตกแต่งบ้าน มองดูแล้วสวยงามสบายตาดีนะคะ จะมองไปทางไหนก็สะอาดสวยงาม ไม่มีขยะมาให้เห็นรบกวนสายตาเลยนะคะ นี่คือความมีระเบียบวินัยของชาวสวิสที่เขาปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆค่ะ อยากให้บ้านเราสวยงามสะอาดตาแบบนี้จังเลยค่ะ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเราค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ